โจทย์ข้อนี้บอกว่าเด็กนะครับเขาเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ แล้วไงต่อ มีมวลรวม60กิโลนะครับมีมวลรวมนะครับ60กิโลเด็กเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับอยู่สูงจากพื้นดิน2เมตร อยู่สูงจากพื้นดินนะครับ2เมตร เมื่อไหลผ่านพื้นเอียงลื่น ลงมาที่พื้น จะมีความเร็วกี่เมตรต่อวินาที วงเล็บด้วยนะพื้นเอียงไม่มีแรงเสียดทานนะครับพื้นเอียงไม่มีแรงเสียดทานนะครับ และเมื่อไหล ลงมาที่พื้นราบ สามารถเคลื่อนที่ไปต่อได้กี่เมตรถ้าพื้นราบมีสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน 0.1 ข้อนี้ซับซ้อนหน่อยนะครับข้อนี้ต้องมาดูรายละเอียดดีๆเลยนะครับอันดับแรกสมมุตินะพี่ยกตัวอย่างนะครับอย่างนี้เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ โอเค สมมติไอเด็กคนนี้มันเล่นสเก็ตบอร์ดมันอยู่อย่างนี้นี่สเก็ตบอร์ดก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเด็กคนนี้มันอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้ เข้าใจนะ ครับตรงนี้นะครับและมันอยู่สูงจากพื้นดินตรงนี้นะอยู่สูงจากตรงนี้นะครับ ถ้าวัดระดับตรงนี้มานะครับ คือ2เมตร แล้วไงเคยเห็นเด็กเล่นสเก็ตบอร์ดไหม มันจะเป็นเขาเรียกว่า ramp นะครับไอตัวนี้เขาเรียกว่า ramp ก็คือมันจะขึ้นก็ได้มันจะลงก็ได้ถ้างั้นตอนนี้มันอยู่ที่บนข้างบน แล้วมันก็จะปล่อยตัวมันไหลลงมา ถูกไหมไหลลงมาไหลลงมาทางนี้ ถูกไหมครับ ถ้างั้นโจทย์ข้อนี้ถามว่าถ้าอันดับแรก เด็กคนนี้ รวมสเก็ตบอร์ดทั้งหมดเลยเนี่ย60กิโลกรัม แล้วไหลลงมาจนอยู่ตำแหน่งนี้จนอยู่ตำแหน่งนี้ นี่ เขาถามงี้ ถามว่าณตำแหน่งข้างล่าง ที่ไหลลงมาแล้วเนี่ย ความเร็วตรงเนี้ย เท่าไหร่ นี่ step ที่1นะ step ที่1นะครับ และยังไม่จบ โจทย์ยังถามต่อว่าแล้วถ้าไอเด็กคนเนี้ยมันไหลต่อ มาถึงตรงเนี้ย เนี่ยมันไหลมาอยู่ตรงเนี้ย คำถามคือ พื้นตรงนี้ครับ มีแรงเสียดทานด้วยแล้วแรงเสียดทานตรงนี้ครับสัมประสิทธิ์มันคือ 0.1 คำถามถามว่าเด็กคนนี้เคลื่อนที่ไปได้ตรงนี้ครับ กี่เมตร เอาแล้วรายละเอียดเริ่มเยอะขึ้นแล้วแต่มันคือความเป็นจริงนะครับลองคิดตามหลักความเป็นจริงนะเด็กคนนี้อยู่บนที่สูง แล้วไหลตัวเองลงมาปลื้บที่พื้นลื่นนะ มันไม่มีแรงเสียดทานแต่จริงมันก็มีนะครับในหลักความเป็นจริงคือมันมีแต่มันอาจจะมีน้อย เพราะว่ามันไหลปลื้ดลงมามันเร็วใช่ไหมแต่พอลงมาที่พื้นเนี่ยพื้นมันเป็นพื้นปูนพื้นอะไรบางครั้งมันขรุขระ มันก็จะ ค่อยๆถูไถถูไถถูไถแล้วมันจะค่อยๆช้าลงจนหยุด ถูกไหม นะครับ ถ้างั้นนี่แหละคือสิ่งที่โจทย์ถามว่ามันจะสามารถไหลไปต่อได้อีกกี่เมตร ถึงจะหยุด โอเคถ้างั้นคำถามนะครับมี2ประเภท มี2ประเภท ประเภทที่1ความสูง ตกลงมาที่พื้นเป็นความเร็ว แล้วความเร็วส่งต่อ เข้าใจไหม ทำให้เกิดระยะทาง ถ้างั้นมาลองคำนวณก่อนพี่ให้ step แรกนะครับ step แรกคือ step นี้เบอร์1อยู่ตรงนี้ก่อนพี่ให้เบอร์1อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเบอร์2แล้วตรงนี้เป็นเบอร์3 step แรกสุดพี่ขอมาดูเบอร์1ไปเบอร์2ก่อน เบอร์1ไปเบอร์2นะครับถ้างั้นพี่ให้อย่างนี้นะ พลังงานที่1ไปหาพลังงานที่2 1ไป2นะครับ1ไป2นะครับ1ไป2 E มันย่อมาจาก energy นะครับที่แปลว่าพลังงาน นะครับถ้างั้นถามคำถามแรก step แรกสุดเนี่ย มีพลังงานอยู่ในรูปอะไรบ้างเด็กยืนเฉยๆอยู่บนที่สูงความเร็วมีไหมไม่มีถ้าไม่มีความเร็วพลังงานจลน์ไม่เกิด สปริงมีไหมข้อนี้ไม่มีสปริงสักตัวตัดสปริงทิ้งเลยครับ เหลือพลังงานตัวเดียวคือพลังงานศักย์โน้มถ่วงเพราะเด็กคนนี้อยู่สูงจากพื้นดิน2เมตร ถ้างั้นข้อนี้พี่ใส่ก่อนเลย M G H ส่วนงานที่เกิดจากแรง คูณกับการกระจัดไม่เกิดเพราะมันยังไม่มีเชือกอะไรมาดึงไอ้เด็กคนนี้ให้ไหลลงไป ไม่มีครับไม่มีเชือกมาดึงถ้างั้นโจทย์ข้อนี้ยังไม่เกิด มันก็จะเกิดจากพลังงานศักย์ที่สะสมเอาไว้ในรูปแบบของความสูงจากพื้นดิน2เมตรเท่านั้นเอง เอาต่อนะครับมาดู step ที่2 step ที่2คือจุดนี้นะ step ที่2จุดนี้คืออะไรถามหน่อย เด็กคนนี้ ไหลลงมา ความสูงมาอยู่ที่พื้นความสูงไม่มีครับ MGH ไม่เกิดในตำแหน่งที่2ไม่มีครับไม่มี แล้วถามสปริงมีไหมไม่มีไม่เกิดแล้วคำถามมีเชือกมาผูกเอวกับเด็กคนนี้ไหมไม่มีไม่เกิด แต่มีความเร็วเกิดขึ้นเพราะเด็กคนนี้จะต้องมีความเร็วจากที่มันไหลลงมาจากข้างบน พอมันอยู่ที่พื้นไม่ใช่ว่าหยุดทันทีมันไหลต่อ ถ้างั้นณจุดที่อยู่ต่ำสุดที่พื้นจะมีความเร็วเกิดขึ้น ถ้างั้นข้อนี้นะครับมันก็จะกลายเป็น1ส่วน2 mv กำลัง2 และพื้นไม่มีแรงเสียดทานถ้าเป็นพื้นลื่นนะพื้นลื่นไม่มีแรงเสียดทานนะครับเพราะโจทย์บอกเองว่าพื้นเอียงไม่มีแรงเสียดทาน ถ้างั้นพลังงาน2ก้อนนี้จับเท่ากันได้เลย เพราะพลังงานที่สะสมในรูปแบบของความสูงพลังงานศักย์โน้มถ่วงไม่ได้มีการหายไปไหนมันเปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์ที่เกิดจากเป็นพลังงานความเร็ว นะครับโอเคนะถ้างั้นพี่เริ่มนะครับถ้างั้นข้อนี้นะครับไอ้60ที่พี่กำลังจะคิดเนี่ยพี่ตัดทิ้งได้เลยเพราะอะไรเพราะเด็กกับสเก็ตบอร์ดคืออันเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะครับถ้างั้นมวลกับมวลหารกันหายไปแล้วตัดทิ้งไป1ตัวตัดทิ้ง1ตัว G มีค่าเป็น10ใส่10ความสูงคือ2ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น1ส่วน2คูณ v กำลัง2ถ้างั้นข้อนี้พี่ย้าย2ไปคูณอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็น40ใช่ไหมครับ20คูณ2กลายเป็น40ถ้างั้น40ของพี่อ่ะ จับติดรูทครับถอดรูทเพราะอะไรเพราะพี่ต้องการ v ตัวเดียว v กำลัง2อยากจะทำให้มันกลายเป็น v ตัวเดียวใส่รูทเข้าไป ถ้างั้นถ้าพูดตรงๆนะครับข้อนี้มันก็จะกลายเป็น2รูท10เพราะมันก็ดึงออกมาได้เท่านี้ครับหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีอันนี้คือความเร็วนะครับณจุดนี้นะณจุดนี้นะครับความเร็วข้อนี้ได้คำตอบมาแล้วมันคือ2รูท10เมตรต่อวินาทีนี่คือคำตอบแรกที่โจทย์ถามนะครับคำตอบที่1ที่โจทย์ถามเนี่ยได้คำตอบมาแล้ว1ตัว โอเคไหม เสร็จไป1นะครับ แต่มันยังไม่จบ มันยังไม่จบ มันยังไม่จบนะไปดูต่อนะครับไปดูต่อนะครับ ไปดูต่อนะครับ ดูต่อนะครับพี่กำลังจะดู step ที่2ไปหา step ที่3 2นะครับ ไปหา3 step ที่2เนี่ยคำถามนิดนึงดิวัตถุมีความเร็วใช่ไหม วัตถุมีความเร็วนะครับถ้างั้นพี่เริ่มก่อนมันก็จะมาจากสูตรเดิมนะครับ1ส่วน2 mv กำลัง2ความสูงมีไหมไม่มีครับเพราะวัตถุตกลงมาที่พื้นแล้ว ความสูงจากพื้นดินไม่มีแล้วเป็นศูนย์ สปริงไม่มีตัดทิ้งครับมีเชือกมาดึงเด็กไหมไม่มีครับ ไม่ต้องคิด แต่ปัญหาคือ step ที่3ของพี่ มันก็ไม่เหลืออะไรเลยเพราะ ความเร็วก็ไม่เกิดเพราะเด็กหยุดแล้วเพราะมันไหลไปต่อจนไปไกลที่สุดเมื่อไหร่หยุดตรงนั้นเมื่อไหร่ความเร็วเป็นศูนย์ ความสูงก็ไม่เกิดสปริงก็ไม่มีพลังงานหมดเรียบร้อยเลยครับเป็นศูนย์ ถ้างั้นข้อนี้เอาตรงๆนะ มันต้องลบทิ้งด้วยแรงเสียดทานที่พื้น ที่ทำให้เกิดเป็นงานของแรงเสียดทานคูณกับระยะทางที่มันเกิดแรงเสียดทานนั่นเองถ้างั้นข้อนี้นะครับพี่จะใส่วงเล็บคือ F คูณ S และทั้งหมดกลายเป็นศูนย์ โอเคนะ ถ้างั้น step ในการคิดจาก2ไป3นะครับมันจะซับซ้อนตรงที่ว่า มันจะกลายเป็นพลังงานเนี่ยเป็น0จูล แต่จากพลังงานความเร็วที่เกิดขึ้นกลายเป็น0ได้ยังไงคือมันสูญเสียกับแรงเสียดทาน ที่คูณกับระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่นั่นเอง มันเลยหายไปได้เพราะมันเป็นงาน ตัวหนึ่งแต่มันเป็นงานที่ติดลบครับ เนี่ยเป็นตัวแปลกขึ้นที่เราต้องเจอเพิ่มขึ้นคือมันเป็นงานแต่งงานข้อนี้ติดลบ เพราะมันเกิดจากงานที่เกิดจากแรงเสียดทานที่พื้น ถ้างั้นข้อนี้นะพี่ใส่ตัวเลขได้เลยว่า1ส่วน2นะครับคูณ60แล้วก็คูณตัวนี้ครับมันคือ v กำลัง2 v กำลัง2ไม่ต้องคิดมากรู้40ยกกำลัง2ก็เหลือ40ถ้างั้นตรงนี้พี่ได้40เอามาใส่เลย v กำลัง2ของพี่นะใส่40ไปเลยนะเพราะตะกี้เพิ่งคิดเลขมามันได้40ใช่ไหม v กำลัง2แล้วเราเพิ่งถอดรูปไปตะกี้นะครับและพี่จับเท่ากับ แรงเสียดทานคูณกับระยะทาง ถ้างั้นข้อนี้นะแรงเสียดทานนะครับคูณกับระยะทาง ไอตัวที่พี่ต้องการหาเนี่ยมันคือ S S ตัวเนี้ยคือการขจัดของพี่นะครับ แต่ไอ F ของพี่อ่ะต้องมาคิดตรงนี้เพิ่มหน่อยมาดูตรงนี้เพิ่มหน่อย ถามนะ สมัยก่อนตอนเราเรียนนะครับเราเคยเรียนว่าวัตถุก้อนหนึ่งเนี่ย เด็กคนนี้รวมสเก็ตบอร์ดมันหนัก60กิโลใช่ไหม น้ำหนักที่ตกลงพื้นนะครับ มันคือ600นิวตัน จำได้ไหม นี่600นิวตันจำได้ไหมครับ และมันมีแรงที่พื้นกระทำกลับขึ้นมาเรียกว่าแรงปฏิกิริยาคือ N เท่ากันเลยกับไอ้ที่มันกดลงมาคือมันกดลงมาเมื่อไหร่ น้ำหนักที่พื้นเนี่ยดันกลับขึ้นไปเนี่ยเท่ากันคือ600และเคยเรียนมาว่าแรงเสียดทานเนี่ยจะตรงข้ามกับการเคลื่อนที่สมมติวัตถุจะไปทางนี้นะ แรงเสียดทานจะตรงข้าม แล้วแรงเสียดทานตัวเนี้ยเกิดจากมิวคูณ n จำได้ไหม พี่ก็ไม่รู้จำได้ป่ะนะแต่เราเรียนแล้วม.2 เคยเรียนแล้วนะครับเคยเรียนแล้ว ในเทอมแรกเขาจะเรียนเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องแรงเสียดทานต่างๆนะครับความเร็วต่างๆการกระจัดต่างๆและเทอมนี้มาขึ้นเรื่องพลังงาน ถ้างั้นข้อนี้สังเกตไหมเห็นตัวลัดๆแป๊บๆเนี่ยนะมันให้มาแล้วครับมิวคือ 0.1 แล้ว n เนี่ยก็เพิ่งคิดไปตะกี้เด็กคนนี้รวมสเก็ตบอร์ดคือหนัก60กิโลถ้างั้นน้ำหนัก60กิโลเป็น600นิวตันกดลงมาที่พื้นพื้นดันกลับเข้าไป600ถ้างั้นก็ได้600ดีครับ ถ้างั้นถามนิดนึงดิ ไอ้ก้อนนี้คือแรงเสียดทานเกิดขึ้นอ่ะ60นิวตันใช่ไหม นี่ไง60 นิวตัน โอเคไหมครับ ถ้างั้นข้อนี้นะ60 นิวตันที่เป็นแรงเสียดทานเกิดขึ้น มันคืออะไร มันก็คือไอ้60ตัวนี้ของพี่อ่ะ เอาไปใส่ได้แล้วนี่ไงเอาไปใส่ตรงนี้ไงครับ นี่ไง60คูณ s เพราะมันเกิดจากแรงเสียดทาน ข้อนี้มันเป็นแรงที่เกิดจากแรงเสียดทาน ถ้างั้นพี่ก็เอา60ตัวนี้ครับ ที่มันคูณอยู่กับ s เนี่ยย้ายไปหารอีกฝั่งหนึ่งถ้างั้นพอย้ายไปหารอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย60มันจะตัดกันทิ้งเห็นไหมมันมี60ยืนรออยู่ตัวหนึ่ง60หายไปแล้ว แล้วคิดเลขเร็วๆเลย40ตัดทิ้งด้วย2คำตอบตรงนี้ก็จะเหลือเลขออกมาแค่20แล้วตรงนี้ครับมันคือการกระจัดที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ ถ้างั้นก็คือเด็กคนนี้สามารถไหลต่อบนสเก็ตบอร์ดไปได้อีก20เมตร โอเคไหมถ้างั้นก็คือถ้าย้อนกลับมาดูที่รูปนะครับระยะทางตรงนี้ครับ มันคือ20เมตรที่เด็กคนนี้จะสามารถไหลต่อบนสเก็ตบอร์ดไปได้ โอเคนะขยับมาดูทั้งหมดนะครับของโจทย์ข้อนี้นะครับ ข้อนี้จะยาวนิดนึงนะครับแล้วก็มีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับอันนี้เอาตรงๆนะครับมันคือฟิสิกส์เลยมันคือวิชาฟิสิกส์เลยของม.4 นะครับแต่ว่า ม.4 จริงๆถ้าเรียนมันก็มีความซับซ้อนมากกว่านี้นะครับมันก็อาจจะคิดแรงเสียดทานจุดนั้นจุดนี้เพิ่มขึ้นนะครับแต่โดยพื้นฐานเนี่ยมันมาจากตัวนี้เลย นะครับ โอเคนะถ้างั้นข้อนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างแนวทางไว้นะครับ โอเคนะครับ โอเคถ้างั้น